สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนเรียบร้อย
ก็กิน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ เพิ่นอันมิตรว่าสิมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นข้างหม้อไป
แล้วแล้ว ทางแล้วแล้ว คนไหน พระเอกกล้วยพากินข้าวครับพี่น้อง
หอยเลยผม หอยเลยครับตั้งใจว่าสิมาสดร้อนๆ
เอาขึ้นหน้ามืดแต่ทางนี้
ตามมือเลย
เออนี่แจ้งแล้ว
ตั้งใจว่าสิมาซื้อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลย
เอาข้าวยัง
มาที่นี่ก๋วยเตี๋ยวท่านได้เดือดอยู่หม้ออยู่
กิน
เอาอัน
พอได้นอน
อิหยังนอ
ผมเอากะเพรา
เครื่องในไก่มีบ่ครับ กะเพราเครื่องในไก่ เอากะเพราเครื่องในไก่แล้วก็ไข่ยังก็ไข่เยี่ยวม้า
อ่าหมายถึงว่าผัดกะเพราผัดเกี๊ยวม้าใส่เครื่องในไก่ หรือว่า
หมายถึงว่าเอามาเสริมกันเฉยๆครับ
เออก็รวมกันนั่นแหละก็ถือกันละเครื่องในไก่ไข่เยี่ยวม้านั่นแหละ
ครับ <laughs>
เออ
ว่าเพิ่นมาเพิ่นสิพัดใส่กันก็เลยว่าบ่ต้องพัดใส่กันนะ
อ๋อหมายเอาไข่เยี่ยวม้าออกต่างหากบ่ผัด
เกี๊ยวม้าไข่ดาวจานไข่นะ
อ๋อผมเอากะเพราไก่กุ้งไข่ดาวสุกครับ
ผมสั่งไม่เป็นเนาะแต่ว่าผม เคยกินนะมันแซ่บก็เลยเอามาร่วมกันนะ
อ๋อกินไข่เยี่ยวม้ามันแซ่บติไข่เยี่ยวม้า บ่เคยกินจักเทื่อไข่เยี่ยวม้า
ตะกี้ก็ไม่ได้กินใส่แบบ กะเพราไก่ไข่ดาวสิแม่แต่ว่าบ่เอาไข่ดาวเอาไข่เยี่ยวม้าสิ
อ๋อ หัวกะเหนียวพอหัวโอ๊ยหม้องนี้สิเป็นหม้องเลือกตั้งเด้นี่
ไหนมึงได้
นี่แหละ เอานั่งหม้องห่มๆนี่
แม่นบ่ มึงก็จะเรียกใหม่ๆบ่หรือว่า
เรื่องใหม่ๆจั่งใดเดี๋ยวนี้เขาเจ้าสิเลือกสทงสทเลือกผู้ว่ากรุงเทพกันอยู่นี่แหม กินข้าวครับพี่น้องนะครับ กินแบบนี้ล่ะ แต่ว่าบ่เช็ดปากคือสิเป็นตากิน เปลี่ยนจาก เอกเป็นกล้วยครับช่วงนี้ ธรรมดาเอกสิติดตัวไปนำตลอด เอกเพิ่นไปพักอยู่นำเอื้อยเพิ่นอยู่พู้น แถวๆพระราม2พู้นล่ะ อิหยังเกาะ
เดี๋ยวพระรามสอง
อิหยังเกาะอิหยังเกาะ
กล่องไหม
แก้วอิหยังเกาะ บางปะแก้ว ใส่ลิปสติกสีใดทาปาก
สีแดง
มันคือแดงนูดพอดี
เส้นบอกได้ครับนอกจากจะใช้น้ำยาของผม
บ่กินเช็ดออกเพราะบ่ติดช้อนซื่อๆไหม เช็ดบ่ออกแนวใด
บ่ติดนะติดด้วย
บ่แม่นลิปสติกแท่งเนาะลิปสติกอันนั้นแม่นบ่
แม่นครับ
ที่เป็น
เป็นจิ้มแล้วก็มาทั่วท่านะ
อันนี้ใช้แบบลิปสติกแท่งหาซื้ออยู่ว่าสิใช้แบบนั้นแหล้วจั่งเวลาเราเช็ดหน้าปรับหน้ามันจั่งบ่เปื้อน บางเทื่อสิมาซับหน้าติดเปื้อนออกมานำทางข้าง แต่ว่าพี่น้องเพิ่นซื้อให้ก็มีแต่ลิปสติกแท่งสินะก็เลยได้ใช้ได้ใช้ใช้ใช้ให้มันเบิดคันว่าใช้ก็เสียดายเพิ่น เห็นใจผู้เพิ่นซื้อมาให้ แต่พยายามเอามาใช้ให้มันเบิดนั่นล่ะ อันใดใช้บ่ทันก็แบ่งน้องๆแดนเซอร์แหน่เอาให้แม่ใหญ่รวยใช้แหน่
อันนี้ก็พี่สาว จะลั่นดาแล้ว พี่เก เพิ่นสั่งมาให้ สามสีสีชมพู ชมพูอ่อนแล้วก็ สีก็จังสิ
เออ
เวลาใส่ขึ้นเวลาทาขึ้นลำสิ่งมันบ่แดงแห้ง
เออ เล่นลำซิ่งเขาก็เล่นกันบ่มีสคริปต์พี่น้อง แล้วแต่อ้ายแต่น้องเขาสิชวนกันแนวใดเอาโลด
เกิดแต่บรรยากาศ
เออแล้วแต่บรรยากาศสิพาไป เอื้อนกันลงไปกลางเวทีโลดก็ย่างไปโลด <laughs> เฮ็ดไปตัวจีบโลดก็บ่แม่นว่าตัวจีบหรอกพี่น้องนะครับหมอลำซิ่งมันก็เล่นไป
ลำสิ่งมัน
เรื่อยๆเรื่อยๆแม่น
ฟรีสไตล์อยู่แล้วครับพี่น้อง มันฟรีสไตล์อยู่แล้ว
สำหรับบักหลาก็เสียงบ่ดีปานใดดอก อาศัยเล่นนำน้องนำนุ่งไปซั่น
โอ้ย จังไอ้เข็มบ่ดีผู้ใดอีกจังดี
เอาละใช้เด้
มีปลั๊กไฟบ่นอ
เฮ็ดหยัง
เสียบแบตจักหน่อยพอได้มีแบตนะแบตมันเบิด
คุณเด้
ว่าแต่ ตอนกินแล้ว บอกผมไปเด้อมันสิลืมนะ
ก็สิลืมตัวไปเสียบ <laughs> ชาร์จแบตพะนะพี่น้อง เฮ็ดแต่ปากซื่อๆพี่น้องพอกินข้าวได้นะครับ ก็ปากบ่ติดช้อนสีลิปสติกบ่ติดช้อนซื่อๆนะครับ เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นไปหาหม้องชาร์จแบตเพิ่นพุ่น เพิ่นสิลืมอยู่ดอกพี่น้องโอ้ไปล้างมือไปล้างมือนำก่อนพี่น้องนะครับมีหม้องล้างมือแล้วนะครับอ้าวมาแล้วโชคไส้มาแล้ว
ข้าวหมูกรอบครับ
โชคไส้มาแล้ว
ไปส่วนเดียวไป
โชคไส้กับวิมลไส้มาแล้ว
ข้าวหมูกรอบไข่ดาว
อะไร
พักผ่อนมื้อนี้อาจสิได้พักผ่อนหน่อยแหน่จักหน่อยเพราะว่า
เป็นยังครับ
ไอ้ตัว
ปกติเฮาสินอนตั้งแต่
ตื่นบ่ายสองอีกเหรอไหม
แม่นก็ประมาณนั้นโอ้ยก็บ่ต้องบ่าย2ก็ได้ดอก
เจ้าอีกนอน
จัก3โมง4โมงเขาก็ออกไปคือเก่าโอ้แต่ว่ามันอาจจะเล่นเร็วในกรุงเทพเล่น6 โมง
ไม่ได้ 6 โมงนะ
ใช่ๆๆเพราะว่าเมื่อวานโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นหยังอีกหมอลำป่าแตกมาทางใดอีกหมอลำบ่แตกมาทางใดอีกนี่
หัวมัน
เอาละหมดเลย
น้ำหมด
ยังบ่ทันแล้วอยู่ติ
มันแดดไหมไปนั่งห้อง
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
แม่ต้องรุม
เออเออเออ
วันนี้มันหนา
บ้าง
ฮะ
ไปขึ้นทางด่วนมา
ขึ้นทางด่วนไปลงแสบัน
น้องเอ้ย
ลงบ่บัน
ไปเรียนหมองไปเรียนออกหมองเขาอ่อน หมองเขาอันบ่แม่นไฟเขียวๆเหลืองๆไหม
เออเออ
เขาสิเรียนจวดไปเลยไหม
เออเจ้าของสิจวดนำเขาบาด
พอกับไปช่องนั่นแล้ว
เออ
ไปจอดเอ๊ะรถ
เขาไล่กลับอ่ะ
ถอยไปแล้วถอยมาได้ปะเนี่ย
เออ
มานี่เลยมา
มีดำสวยหนึ่งจ้า
มานี่มานี่มา
เออ
เรียวบัตรอันเรียวใบ
ไปยัง
เสียเงินผ่านไลน์ไหม ไปสมัครผ่านนะ
ได้สมัครจ้อย
ได้สมัครซ้ำ
ได้ สมัคร
<laughs>
ใครอยู่บ่ได้เสียเงินมันบ่
โอ
เขาว่าไม่ต้องเสียเงินไปสมัครเสียผ่านไลน์เอามานะ
้ เออเออเออ
แล้วก็สมัครเลยมาสมัครเราก็ผ่านได้ตลอดนะเงินเรา
เออ เออเออ เออเอามา
เดี๋ยวได้กลายเป็น
เลย ต้องเลยไปสมัคร
เสียรายเดือนแล้ววันนี้
นะ
เดี๋ยวอัตโนมัติเลย
ไม่
ดีตัวบ่ได้จกเงินบ่ต้องค้นหาแม่
ถ้าเขาว่าสมัครก็เดือไปสั่งไปบ้าน มาแล้ว เขาไม่ได้เสียดี
สิ สิสั่งอยู่ติ
นะ
สิสั่งอยู่ติ
นี่ มันมีใบสั่ง
มันมีบ่มัน
เพราะว่าถ้าไม่เสียตังก็เสียใบสั่งใบสั่งก็จะเอาไปที่บ้าน
โอ้
มันคือยังไงปลาไผ่แดงนี่สิไหมประมาณนี้
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เออเข้าใจอยู่
แต่ว่าถ้าเขาสมัครแล้วเขาก็เสียทางไล่ สแกนQR code เขาสมัคร
เอาบ่เป็นหยังดอกถือว่าเป็นความรู้
บอล
ประสบการณ์นะครับ
แม่นแม่น
ไอ้ GPS น่ะมันบอก มัน
มันบอกก็จริงอยู
อีหลีเนี่ยมันบอก
ใครอ่ยู่ใครอยู่
แต่มันบ่ได้บอกให้เข้าช่องนั้น
แต่ใครกลัว
มันบอกให้เบี่ยงขวาแหม
เดี๋ยว แต่ใครกลัวผ้าอ้อมอยู่3-4รอบอยู่
อุ้ยน้ำโชค
มันบอกให้เบี่ยงขวาแหมข่อยก็เบี่ยงแล้วเนาะ
น้ำโชคบักลาเอา บอกโชคใส่ว่าน้ำมาครบแล้วว่าซั่นยังตักน้ำอยู่พุ่น
บัดมันมีแต่มัน
ห้ามลูก น้ำครบแล้ว
ข่อยก็เลยสิได้สมัคร
น้ำ
<coughs> โอ้ย
ครบแล้ว เป็นยังครับ
ไล่เขาว่าได้แหมอยู่ดูดีมันกับเขาว่าได้เลย
มันเด้งเนาะแอนดรอยด์ไปสิล่ะ
เข้าสู่ระบบนี่เด้
นะ
พอสู่ระบบก็เริ่มใหม่แล้ว
เข้าสู่ระบบ เลือกไม่แหม
คือสิเริ่มใหม่เด้อนี่
เออ
เข้าสู่ระบบซื่อๆแหม
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวไหมคะก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้
พอได้อยู่ถือว่าหมายถึงว่าแชทเก่ามันสิหาย
หายเบิดเหรอ
ของผมครับของผม
ผมหมูกรอบไข่ดาวของผม นำโชคอะไรลูก
นี่หยังเนาะบาด ข้าวนี่ ข้าวนี่คืออุ๊เราต้องกินสองจานนะเพราะว่าเรานอนเบิดมื้อเลย <laughs> เรานอนเบิดมื้อเลยเราต้องกินข้าวให้ กินแล้วเราก็พักผ่อน
ไปกินทีเดียวจะทำมัน
อืม ได้กินเทื่อเดียวก็พอละ งาน
ฟงจังสีมันคือกำลังขับมาเลยนะ
นี่ยังออกล่ะ
ฟงจังสีนะแดดมันออกจังสีนะแดดมันออกสีจังสีนะมันคือกำลังขับมา
มันคือมันคำติ โอ้
ขอข้าวเปล่าหน่อยครับช่วยด้วยนี่
อย่าเลียนแบบนะ <laughs>
เลียนแบบคนนี่วิ่งใดหรือ ว่ากันเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดมันกันนะ
แซ่บแล้วยำแล้ว ว่าบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะบ่โทษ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  น้ำซุปเพิ่นฮ้อนแล้วแหม
ไอ้พาเฮ็ดพี่น้อง
อ้าว
เขามันต้องสองถ้วย
แม่น
มันต้องเบิ้ลไอ้เขมว่า
ดีกว่าเราสั่งข้าวพิเศษนะ
พ่อพ่อ พ่อ
ครับ
โอ้ข้อยคือสิกินเข้มแท้
ถามแน่บ้านนอกเตะเขาเอิ้นว่าเบิ้ลน่ะ
ครับ
อิหยังเกาะ
เอิ้นว่าหยังซั่นเบิ้นว่าเบิ้ล
เอิ้นว่าหยังซั้น
บ้านในเขาเอิ้นว่ารถเบิ้ล
เอิ้นว่าหยังซั้นน่ะ
บ้านนอกเขาเอิ้นว่ารถเบนซ์
โอ้
เวียด
รถเบนซ์พะนะพี่น้อง ว่าใช่คือสิอิ่มแล้วล่ะกินก่อนหมู่ อิ่มบ่
ครับ
อิ่มแล้วบ่
กำลังสั่งอีกอยู่ เอาไข่เจียววันนี้
เอาเต็มที่ กินข้าวก่อนพักผ่อนครับพี่น้อง
ข้อยบ่เคยแล่นเข้าผิดช่องเด้ขึ้นทางด่วนยามใด
ข้าวไข่เจียว
อันนี้ขึ้นทางด่วนแล่นเข้าผิดช่องโอ้ยก็ศูนย์บ่ตัน
มาแล้วครับจานที่สองของไข่เจียว
ก็ไข่เจียวกันนะ ไม่ศูนย์เด้
แข่งกับผิดช่องบ่เคยขึ้น
ศูนย์หรือเปล่า
บ่เคยเข้าผิดช่องเดียว เครื่องเฝ้าเหรอ เรื่องสวนหน่อยหนึ่งก็ได้แล่นเข้า เป็น มองเกินยัง มียังมึงไปก็บ่ได้
รถหลาย มันสอบมันรถหลาย
ไปจอดเลยไปบ่ได้จอดที่เขาควักเลย
แล้วบอกพ่อเดี๋ยว
ก็ว่าควักอะไรวะ เอาใบนี้ไปสมัครเสียทางไลน์เลยปะ
ดีล่ะมีคนบอก
มาด้วยครับพี่น้องครับกินข้าวครับ เนื้อหลายน้ำโขกจะนอน
น้องบ่มีหรอก
พี่น้องเบิ่งบ่ได้
ครับ
สองจานครับ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสองครับ งูแห้งงูแห้ง จะมากับผมหน่อย
นี่หยังอ่ะ
เอาไอ้เห็นกับเบิ้ลนี่แหละใช่ไหมบอก
บ่ได้เบิ่นเด้จานเดียวนึง
จานเดียวมันยังเบิ้ลของสองถ้วยมันสองจานนะ
ข้าวเปล่า แหล่ ย่างแซ่บพี่น้อง กินยามมื้อเช้าก่อนนอนนี่แซ่บแฮง
ตัวทนเสียบ
เออแม่นครับ
ต้องไอ้ทุกท่านตัวเลยไอ้ผ้าเห็ดมันจะเฮ็ด
แม่น มันจังแซ่บไหม
พ่อ เขาตัวจริงนะตัวจริงนะจริงนะ
เออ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 
เรียกว่า
เขาสูงสูงจ้ะ
เออเออ
ก็
เออเออซั่วซั่วเออซั่ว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 เออเออ
ก็
เออ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องนะครับพักผ่อนนะครับ
เป็นจังไดเนาะ
ฮะอิหยังอ่ะ
นี่ล่ะพี่น้องได้ใบนี้มา เขาผิดช่องทางด่วน
ถามมันตัวบัน
เลยมันเลยให้มาสมัครซะดิ มันได้เสียเป็นรายเดือนบ่ครับพี่น้องครับ
ด
อ่านบาดนี่
ี
แต่อ่านบาดนี่ ไปพักผ่อนซะก่อน
บาทครับ
จังไปอ่านรายละเอียดมัน
พ่อจ่ายเงินไหมนี่
โอ้ย
ยังครับ
<laughs> บ่แม่นจ่ายแล้วเหรอแม่ไป พักผ่อน แต่นอน8 โมงอีหลีพี่น้อง มันสอดแจ้งไหม
8 โมงอีหลีครับนี่ กินข้าวจะได้กินก๋วยเตี๋ยวพุ่นแล้วเว้ยก๋วยเตี๋ยวหมอก็จะฮ้อน
สดร้อนๆ ไปกุมใส่อันเก่าอยู่หั่นมาเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ว่าอยู่มันคือจังมันเฮ็ดบ่ยากปานใดซั่น
ได้แล้วบอกวันนี้
ได้แล้วได้แล้ว โอ้รถคือจอดตากแดด
เดี๋ยวก็หุ้มครับ พุ่นละช่วงบ่ายจังสิหุ้ม
โอ้โห จอดทั้งนั้นน่ะถูกแล้วโอ้เบิดมื้อ ย้ายรถใหม่ก่อนพี่น้อง